สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Kamen Rider Super Climax Hero กันนะครับ อันนี้เราจะอยู่เอ่อกับเกมในตำนานอีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไปเป็นเดือนครับ พอดีเพิ่งว่างนะครับ ก็ พอดีเพิ่งโดนไล่ออกมานะครับโอ้แบบ ช้ำช้ำใจมากครับ เรามาเล่นเกมแก้เซ็งกันดีกว่าครับไหนๆก็มีเวลามาแล้วครับ ครับอ่าตัวแรกเราจะมาเล่นตัวอะไรดีวะให้หายคิดถึงกันหน่อยวะ ขอแบบเป็นตัว อืมขอเป็นแบบตัวร้ายเลยก่อนแล้วกัน มาครับโอจา มาตัวนี้นะครับ อ่าโอจานี้ต้องเจอกับ สุ่มเอาแล้วกันอืม เดรกโอ้โหเจอแมลงปอวะงูเจอแมลงปอวะ มาครับ รอบแรกกันนะครับ มารอบแรกมาครับ นี่แน่เออเออครับโอจาครับ มาฮะนี่ก็ไม่ได้เล่นนานนะคิดถึงเหมือนกันนะครับ โอเคครับนี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ฟันเป็นฟันอ่ะ โดดถีบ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 โอ้โหแบบ โอจาแม่งโคตรแรงนะฮะมาครับปิดฉากด้วยทำไม่ตายกัน นี่ใครคิดถึงเกมนี้บ้างครับคอมเมนต์ได้เลยครับอยากให้ผมเล่นตัวอะไรฮะช่วงนี้ว่างนะครับพอดีโดนไล่ออกจากงานแล้วนะครับ กำลังหาเอ่อที่ฝึกงานใหม่อยู่นะ เออ เอาครับมาต่อกันเลย เออเออนี่แน่นี่แน่ Rider Kick ไม่ได้ครับอืมอืม อืมคิดถึงสุดๆเลย ไม่ได้เล่นเกมคือไม่ได้เล่นเกมอ่าในคอมมันตั้ง ตั้งนานนะครับ เดือนกว่าตั้งแต่ลงคลิป ลงคลิปเกมนั้นอ่ามาไรเดอร์กับอุลตร้าแมนไปอ่ะ ไอคลิปล่าสุดนะครับคือลงไปไม่ได้แตะไม่ได้เปิดคงเปิดคอมเลยนะครับ เล่นแต่อ่าเกมในมือถือ <laughs> แต่มือถือผมอ่า มันมันถ้าถ้าผมอัดอัดได้นะมันอัดไม่ได้ทุกคน มันเสียดายแล้วเนี่ยถ้าแบบเกมมือถือมันอัดในคอมผมได้อะโคตรดีอะ คงเคยอัดไปแล้วมันมันค้างนะครับมันค้างมันเล่นไม่ได้แล้ว ก็ก็จะอัดเกมในมือถือเล่นเหมือนกันนะครับ แต่พื้นที่อาจจะไม่เพียงพอ สับกากซะด้วยเอาเรามาดูตัวต่อไปผมขอเป็น มา Rider Fight แล้วกันนะครับคิดถึงนะครับ ไฟ Excel แล้วกันไม่ได้เล่นนานนะฮะไฟ Excel ครับ มันก็ต้องเจอกับเอ่อ ลูกพี่ไคสาของผมนั่นเองนะครับ อันเฟนอกนะครับโคตรชอบเลย ก็อย่างชอบอะ <laughs> อันเฟนอก คลิปนี้ก็ดูเพลินๆไปนะครับเพลินๆไปเลยนะครับ มา มาเรเดอร์ไฟ เจอหน่อยละกันมาเซ่ไม่กลัวเหมือนกันนะฮะ มาเลยครับ อุ้ยนี่นี่แน่ เฮ้ยเออหมัดหมัด เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเหมือนกันมามันมันหายจากเฟรมเฉย มาครับไม่กลัวไม่กลัวเหมือนกันไม่กลัวเหมือนกัน หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา ขอแปลงร่างหน่อยละกันกดผิดกดกดชาร์จยังไงวะลืมละ เออสลาวสามารถแปลงร่างได้แล้วนะจ๊ะ มาอุ้ย นี่แน่นี่แน่ ปืนไฟที่หลบได้เฉยขออีกทีดิเฮ้ยหลบได้อีกแล้วขออีกทีนึง โอ้โหแม่งมึงสุดจริงว่ะเพื่อนนี่ขอไปแบบเต็มเต็มดิถ้าไม่ตาย มา กอดอกครับถึงก็กอดอก ไฟอวกาศนะครับเออเรียบร้อย อันนี้ในช่วงตามใจฉันนะครับอยากเล่นตัวคิดถึงเอาอยากเล่นตัวไหนก็ เล่นไปเลยเฉยๆพูดเรื่องกูเนี่ย ติดติดขัดๆนะไม่ได้อัดนานก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับรู้สึกคิดถึงน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนนะครับเอาไปดูรอบสองกันมา มีอะไรให้ใครสายแก้ตัวหรือเปล่านะครับมาครับคุณต้องเจอกับผมนะครับ โอ้ยยืนให้แปลงร่างด้วยแม่งสุดจริงไอ้ตัวนี้ อืแบบมันต่อให้เราอะมันต่อให้เราเหรอฮะเราอะโอ้ยยิงไปก่อนเฉย นี่ไงนี่แน่ เออไม่โดนดีกว่า เออบินแบบฟัน มันต้องกดยังไงวะทุกคน จำไม่ได้แล้วท่าพิเศษอะกดยังไงวะ <laughs> ท่าพิเศษไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อนี่บินได้แน่เลยจริงด้วยว่ะเอ้าไปใช้ทำไมอ่ะ โอ้ยกันก่อนกันก่อน มา นี่แน่มันสามารถบินได้อะ อุ้ยชิบหายละ มันมันต้องใช้บินก่อนขอบินหน่อย นี่แน่โอ้ยนี่ไงท่าพิเศษอืมปิดฉาก สุด กดมั่วนะเนี่ยเชื่อกดมั่วได้เฉยเลย ไม่น่าเชื่อว่ากดมั่วจะได้ <laughs> เอามาดูตัวต่อไปเราจะเล่นตัวอะไรกันเอ่ยเอ่อหาก่อน มันต้องตัวนี้แหละครับเอ่อไม่เล่นนานละ เอทานอลนะครับมาครับเอทานอล เอทานอลนี่ต้องเจอกับลูกพี่ดับเบิลนะครับลูกพี่ดับเบิลมา เอ่อเรื่องนี้มาเลย extreme เลยครับจัดให้ร่าง extreme โอ้โห เล่นด่านเดิมอีกแล้วให้ตาย ทำไมผมเจอแต่ด่านเดิมนี่ มาครับเอทานอลนะครับ รับความผิดของแกไว้ซะ เอาผมเปิดฉากตัวสุดท้ายเลยเหรอ มาเรื่องนี้พี่ก็ไม่กลัวนะครับน้อง มาเดอร์ที่เก่งที่สุดในเกมแล้วเปล่าครับไม่ใช่พูดมั่วไปกันละ เออมันต้องมีท่าพิเศษหน่อยแล้วเพื่อน นี่ไงหายตัวอุ้ยว้าว เออท่าพิเศษยังไง โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อีกทีนึงดิ จิ้มไม่โดน Rider Kick เออ อันนี้ขอจิ้มทีสุดท้ายละ จิ้มทีสุดท้าย แล้วก็ปิดฉากด้วย เอ้ยเดี๋ยวมันมันหมดเอ้ยลืมไปมันหมดด้วยนี่หว่าถ้าไม่ตายแล้วครับปิดฉาก นี่แน่ เอท่าโนเอาไปเสียบที่ดาบครับแต่ไม่ได้ฟันนะครับ มันมาอยู่ที่ขาเฉยเสียบที่ดาบแล้วมาอยู่ที่ขา เออโอ้โหโคตรสวยครับฉากนี้ โดน เออคือยังไหวอยู่โจ๊กเกอร์ double ไม่ใช่ดิ อ่ามาเลยเดอร์ double มา Maximum Drive รวมการ์ด Memory นะครับ โคตรสุดอะบอกเลย บอลกิงกิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตายซะ ใครโดนบอลกิงกินี้ไม่เหลือนะไม่เหลือซาก ตูม ยังมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เออจะพูดอะไรแล้ว <laughs> ช่วงนี้สมองไม่เดินนะครับโอ้โหแบบ เออช่างไป มาครับตัวมาเล่น มาครับรอบสองนะครับรอบสองมา หรือจะผมพูดอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะครับแบบเออเออทุกวันนี้เออเออมากเลย จิ้ม จิ้มแล้วดูดจิ้มแล้วดูด เขาเรียกว่าจิ้มแล้วดูดนะน้อง นี่แน่นี่แน่โหจะได้ฟงได้ฟัน เฮ้ย อุ้ย เออเออหายตัวจิ้มนี่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนโอ้จะกดท่าไม่ตาย โทษทีโทษทีนี่มันไปเรียก memory มาเฉยเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอชาร์จก่อน เดี๋ยวลองต้องปิดฉากด้วยท่าไม่ตายดิเว้ยแล้วมันไม่ได้เราปิดฉากด้วยท่าไม่ตายมันก็ยืนให้ชาร์จนะ ให้ตายเถอะมันก็ยืนให้ชาร์จเนาะเพื่อน อ่ะจังหวะนี้ ตายซะ มันชื่ออะไรวะเกนทาโร่เกนทาโร่สักอย่าง สวยจัด ฉากนี้ เฮือ เอทานอล โอเคครับ ชนะไป เอามาดูตัวต่อไปครับ เราจะเล่นตัวอะไร อ่า ขอเป็น รีเคทแล้วกันนะฮะ รีเคทเอาร่างร่างนี้ดิหรือเปล่า เอาร่างนี้ดีกว่า ร่างธรรมดา เราจะเป็น อ่า เดนโอด้วยป่ะ เฮ้ย คาบุโตะเลยแล้วกัน ขอเป็นคาบุโตะเลยแล้วกันนะฮะ ไป อะไรเนี่ย เจอ ขอเจอกับ อ่า ดี เอ็น หน่อยครับ ดี เอ็น มา ดี เค กับ ดี เอ็น นะครับ จัดไป เอาพันคอปเปอร์มาดีกว่า คุยคลิปจะได้ด่านเดิม มาครับ มาครับ นัดกันได้แล้ว มาดิไคโตะ เจอกันหน่อยดิ มาเลยซึกษะ ฉันก็ไม่กลัวนายเหมือนกัน กูพากแหล่งกูเนี่ย <laughs> มา ยอด นี่แน่ นี่แน่ ดี เอ็น เหรอ ดี เอ็น เหรอ อุ้ย ทีมผิด เอื้อ โดนเหมือนกันว่ะ มา นี่แน่ นี่แน่ ขอแปลงร่างหน่อยได้ไหม เอ้ย นี่แน่ เป็นไงล่ะ เรียกพันมาดิ เรียกพันคลอปเปอร์มาเลย อุ้ยอุ้ยมันไปกดกันทำไมเนี่ย มา กลับเป็นดีเคดีกว่า เฮ้ย อันนี้มันน่าจะใช้หมัดเอ้ย ใช้หมัดไงวะ ปืนเหรอ อุ้ย ผมไปเรียกไอ้นั่นได้ไงวะ ผมไปเรียกด้วงมายังไงวะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย งงนะเนี่ย เวอร์ โอ้ย หมั่นไส้ว่ะ แม่งเล่นแม่งเลย กูเล่นแม่งแทบไม่ตายแม่งเลย หมั่นไส้ใช่ไหม <laughs> ศึกษาครับ ศึกษา มาเลย สุดๆครับ เออ Rider Kick เต็มๆ สวย เค โอ นะครับ เอาชนะ ดี เอ็น ไม่ได้ครับ ต่อไปรอบสองกันเลยทุกคน มาครับรอบสองนะครับ อันนี้เล่นเรียวๆกันเลยนะครับ ผมแบบตัดแค่บางช่วงแค่นั้นนะ เฮ้ย เนี่ย อืม นี่เนี่ยโคตรเท่อะ โอ้โห มาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 โอ้ย จิ้มผิด จิ้มผิด นี่แน่ นี่แน่ เป็นไงล่ะ คาบุโตะยังไม่ได้ใช้งานเลย อุ้ยอุ้ย มา คาบุโตะ มาครับ เรามาลุ้นกัน หนึ่งสองสาม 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 มาครับ ใครจะได้ครับ มาดูกัน ดี เอ็น หรือคาบุโตะ เชด เราได้เสยครับ ถือว่าสุดยอดนะ <laughs> ถือว่าสุดยอดกันอยู่นะครับ ไป เลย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  นี่แน่ โดนไปละ เออ อื้อหือ ระเบิดระเบ้อ เป็นไงล่ะฮะ perfect เลยนะครับผมทุกคน เอามาดูตัวสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วครับ เอ่อ ผมจะทำเป็น ตัวอะไรดีนะ โอ๊ตดีปะมาโอ๊ตเลยแล้วกัน โอ๊ตล่างไหนดี <laughs> เออไม่ถูกแล้วกัน เอ่อ โอ๊ตล่างธรรมดาแล้วกันนะครับ เออล่างแดงเลยมา ขอโอ๊ตล่างแดงเลย ผมชอบเสือว่ะ เสือมันสวยดี โอ๊ตเจออะไรดีครับ สู่มาด้วยกัน ตัวอะไรเนี่ย ไอ้มาไรเดอร์นั่นอีกละ โอเคครับ เรามาเจอด่าน มา อุ้ยร่างนี่สวยจัด พร้อมมาพร้อม พร้อมที่จะบวกกันแล้ว มา เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ไม่โดน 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 คอมโบ โคลิตะ คอมโบเหรอ มั่วแล้ว <laughs> พูดมั่วครับ มันจำไม่ได้แล้ว ร่างอะไรสักอย่างแล้ว นี่ไง นี่แน่ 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 ถือว่าแต่ว่าผมว่ามันโหดมากเลย อุ้ย เปลี่ยนได้ด้วย อ่า ขอเป็น นี่ละกัน แดง ฟ้าแดง <laughs> นี่ร่างอะไรเนี่ย อุ้ย ใช้สายได้ด้วย ฟันไปดิ ผมขอตรงกลางแล้วกัน ตรงกลางของผมขอเป็นแดงแล้วกัน แล้วข้างล่างผมเป็นแดง ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ มั่วแล้วกู <laughs> ผมชอบโอแล้วมันสนุกดีครับ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย จะตาย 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 ขอเป็นแดงก่อน ขอเป็นแดงก่อน แดง นั่นแหละ มา ขอเปลี่ยนร่างก่อน นี่ โคตรเท่ เปลี่ยนร่างแล้วก็กดท่าไม่ตายไปเลย เอาอุ้ย โดนชิบหายละ มันต้องปิดฉากด้วยท่าไม่ตาย ไม่งั้นไม่ได้นะครับทุกคน มา ขอหน่อย นี่ไง ขอหน่อย ขอหน่อย เป็นไงล่ะเพื่อน อุ้ย ฟินิกซ์แม่งโคตรเท่อะ ร่างเนี้ย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เออเฮ้ยสุด เค โอ นะครับ ผมว่าร่างนี้แม่งโคตรเท่อะผมว่าเท่กว่าร่างไดโนเสาร์อีกอะ ไอ้ร่างคลั่งอะ เฉยยังเป็นแดงอยู่นะครับ มาทุกคน เฮ้ย นี่เนี่ย นี่ นี่แน่ยังเป็นแดงอยู่ ผมขอเปลี่ยนดีกว่า สีฟ้าแล้วกัน เฮ้ย มันไม่เป็นฟ้าวะ อุ้ย หรือฟัน หยอดเหรียญดิ หยอดเหรียญ ฟันอีกที มันมันกันได้วะ ขอเป็นฟ้าดิ อยากเป็นฟ้า ฟ้า โอเค ฟ้า มา ผมขอเป็นฟ้าแล้วครับ โอเค โมเดลเปลี่ยนโดนกระทืบซะแล้ว ชีดคอมโบฟ้านะครับ อื้อหือ นี่แน่ ไม่โดนเฉย เอ้ย ฟาด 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 เจอแซ่หน่อยเพื่อน เจอแซ่สายฟ้าหน่อยเป็นไง โคตรโกงอ่ะโอส เฮ้ย อุ้ยไม่โดน อย่าเพิ่งเพื่อน อือหือ อือหือ แซ่แม่งไม่โดนเลยวะ เจอแซ่แม่งไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ย หลบก่อน นี่แหละ นี่แหละ แบบนี้ต้องสู้กับน้ำดิ เฮ้ย เวลามันอยู่กับน้ำมันจะเก่งนะครับ เฮ้ย ยิงอะไรออกหัวได้มาเมื่อกี้ เดี๋ยวดูผมยิง ยิงอะไรออกหัววะ โอ้ เป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำยิงออกมา ช็อตไปดิเว้ย แม่ง อืออือ มาครับแดง แดงต้องมาละแดง เฮ้ยกดผิดแดง มา กันไว้ก่อนครับแปลงร่างไปร่างแดง ตายซะ มึงอ่ะหืมตายซะ ปิดฉากด้วยถ้าไม่ตายครับ นี่โอ้โหแม่งสุดยอดจริง มา ภาพสวยนะครับถ้าแบบเมื่อก่อนภาพโคตรสวยอะตอนนี้แบบภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> โอ้ยเท่จัด มาเลเดอร์โอสนะครับ โอเค โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ